สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นแมตต์อิลเมนชั่นแชมเบอร์หิงแชมป์หญิงแชมป์โลกหญิง GCC และแชมป์โลกหญิง NXT เป็นแมตต์วินเนอร์เทคออลนะครับมี6คนมีแมนดี้โรสเบกกี้ลีนเซรีนาเวก้าเจ้าหญิงแองจลีนาแล้วก็จูเลียนวาเลนทายปิดท้ายด้วยเพจรอรับชมกันได้หน้าบัตรนาว มาดูกันว่าคนแรกจะเป็นใครคนแรกเป็นจิววัลไทยได้เข้าตู้ก่อนเพื่อนสบายก่อนเพื่อนมาแล้ววันนี้มาล่างคนครับซอมบี้เอาไว้ล้างแค้น วันนี้มาล่างคนก th ่อนจูเลียนวาเรนทายผู้ปราบในมิซิส่าอาแล้วจ้าโดนดาบจากสมักดาวนะครับมาอยู่เอ t นเ็กทีเมื่อต้นเดือนนี้นี่เองจะมาล่าแชมป์เอ t น็กที ได้แชมป์รอได้แชมป์สแมคดาวไปแล้วเหลือเอ็ทคนที่อ2อ oh <my> โอ้โหเจ้าของแชมป์นะครับ <Calm down. S 1> สบายอีกแล้วได้เข้าตู้ Mandy Heights, s <S แมนดีโลสเดินบิดมาเลยแมตชนี้พิเศษตรง, <NXT. S 2> ตรงไหนก็คือ <Pro. S 1> ถ้าใครชนะเนี่ยครับจะได้แชมป หญิง NXT ที่แมนดี้ขาดเอวมาแล้วก็แชมป์หญิงแชมป์โลกหญิง GCC ซึ่งเป็นแชมป์ประจำช่องนี้เนี่ยได้ไปด้วยก็คือได้คู่เลยคุ้มมากแบบนี้วินเนอร์เทคออลแต่แมนดี้นี่สบายแล้วอยู่ในตู้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าสองคนสองคนแรกที่ได้ปัม้มจะเป็นใครนะครับซึ่งเสียเปรียบมากเรื่องพลักกำลังรีบเข้าตู้นะจ๊ะคนที่สามเป็นใครเป็นเซรีนาวิก้านะครับนี่ก็สบายอีกคนได้เข้าตู้มาแล้วจ้ะ สร้อยตางูาก็ <c oughs> มีแต่แป้งตาง่างงูอันนี้สร้อยตางูนะครับใส่ส้นสูงมาด้วยโดนใครโดรนเซรีน่าถีบหน้านี่มีเจ็บอะช <c oughs> ุดปั้มไม่ใส่เลย <c oughs> มาชุดแบบชุดไปเที่ยวนะครับมาแล้วจ้า ส้อยตางงูไม่พอนี่รู้สึกว่าลองรองเท้าเป็นลายงูอีกนะครับโอ้โหอสอเราิ์เลยคนที่สามเฮ้ยคนที่สีคนที่สี่นะขออภัยโอ้เจ้าหญิงสบายแล้วเจ้าหญิงแองจิลินา ทักททยประชาชนหน่อยหายไปนานเนื <out> ่องจากแอดมินขี้เกียจมาแล้วจ้ากลับมาให้หายคิดถึงโบกมือไทย เอาหญิงนี่อยู่ค่ายเอ็มาประมาณสองสามเดือนได้แล้วมันไม่ได้โดนดับไปแมกดาวหรือค่ายรอ,ลอเลยดวงไม่ค่อยดีดับแล้วก็ยังอยู่เอ็เหมือนเดิมต้องรองดูเดือนต่อไปรอดูเดือนหน้าเนี่ครับ เธอจะได้ไปคลายเหลื่นบ้างหรือเปล่าหงุดหุิดจริงแม่งเลยกระทางใจเย็นครับเจ้าหญิงเดี๋ยวก็โดนราบ้างสวยมือนเดิมเปลี่ยนทรงผมก็ ถึงจะเปลี่ยนทรงผมนะหรือว่ายิ่งเปลี่ยนยิ่งสวยก็ไม่รู้แต่ทรงเดิมก็ดูดูดีอยู่ดูดีทุกทรงครับนี่แชมป์โลกหญิง G.C.C. อยู่กับเพจนี่เองเพจมาแล้วจ้าที่จริงเพจเป็นแชมป์ดีว่าด้วยนะครับ ก็คืออยู่กับอยู่กับเจ้าตัวเนี่ยสองเส้นเลยแต่วันนี้เลือกเอาแชมป์ GCC มาโคโออฟกับแชมป์หญิง NXT ถ้าใครชนะไปแมตช์นี้เนี่ยได้แชมป์ไปสองเส้นเลยโคตรคุ้มอย่างงามจชมเส้นนี้ อยู่กับเพจแต่เพจเหนื่อยอะดิได้ปั๊มเป็นสองคนแรกมีโอกาสไม่ได้แชมป์นะอัอคนสุดท้ายเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก<ล>เดอะแมนเบกกี้ลีนม,มาพร้อมแว่นแนมนแม่ลูกหนึ่ง วิ่งมาเลยไม่เสียเวลาวิ่งมาเบรกน่าจะวิ่งขึ้นไปเลยนะจะเท่มากวิ่งมาก็เด้งเชือกนอยอเจอเพจก่อนเลยสองคนแรกเพจเพดวัวซัดเบกกี้ เริ่มปั้มได้ซัดด้วยเพดเลยเพดเพดใส่เป็นไซด์วอล์กสแลัมลากขึ้นมาจับเสียบใส่เป็นซูปเปกโอ้ดิ๊กกี้ขัดเขื่นนะครับดิ้นออกทูปหลังทูปหลังทูปหลังเป็นคอมโบซัดโค้งง่าใส่เป็นสแลมแล้วแขนขัดครับโอ้ยแขนขัดหลังนะครับ โดดทีปลอปพิกซ้ำอีกมาดุดันจริงๆนี่แหละครับเมาแชมป์มันต้องจริงจังจับอุ้ยจับล็อกขาล็อกล็อกเอ้ยไม่ใช่ล็อกขาล็อกหัวล็อกแขนเป็นทูอินวันเลยเพ็ดไว้ไหมเพ็ดบอกยังกระจอกดินหลุดนะอาวคนที่สามจะเป็นใครเพ็ดไม่สนนะตืบอย่างเดียวเติด กระตุกขาอืมสเส้นตึงเลยคราวนี้คนที่สามเป็นใครเป็นจิวเลียนมาลินทนะครับมาแล้วครับคนนี้โดนตามจากสมัคดาวจะมาเอาแชมป์หญิงอีกท<ล>ีได้ไม่โดนมาลินอ้าเพเดตเพเเป็น,ปนไรครับไปห้อยเอามีบั๊กเล็กน้อยเบก <Ye> กี้ซัดใส่จิวซัดซัดเกมบอก จะยุ่งหน่อยก็ไม่ได้ดับเบิลทีมหน่อยไหมเอาดับเบิลทีมครับสายเป็นดับเบิลดีดีทีใส่บิกกี้โอ้โหทีมเวิร์จกจัดอาอทีมเวิร์กทีมเวิร์กไม,ม่กี่วิซัดกันละสายเป็นฟอลโลเวสแลมหรือเปล่าเอาไปไหนเอาไม่ใช่ครับเอาไปเวียงแตเจอมาตัวแล้วก็เพียงทิ้งเจอเซเนหน้าโอ้ยเพลียผ่าแทบไม่ทันเลย เบียดจับบียดมาใส่เป็นลัสซิงเลสสวิปคนที่สี่คนที่สี่เป็นใครอ่ะโอ้คนที่สี่เจ้าหญิงนะครับ ออกเข้ามาจะเจอใครจเจอกจ,จ,จิュจับยุวเวียงไปเลยส่วนเบกกี้เบ,กก,เบกกี้เจอเพดนะครับหมุนเตะไปหนึ่งเอาหิงใส่สู้เพดใส่จิュข้างนอกเบกกี้เอาเพดไปเวียงใส่ลูกกงนะครับเพดขัดขื้นเอานั้นกดฝั่งนั้นกดแล่ไม่ได้เพดทำสลิงช็อตใส่ลูกกง เน้นๆหน้าไม่แหกก็บุญแล้วโอ้โหกดเลยครับหน,นึง่งได้หนึ่งเดียวเจ้าหญิงเวียงจิ้วเข้ามาเหตุจับบลอกเบกกี้ดิ้นออกเอาคนที่ห้าครับจะเป็นใครเจ้าหญิงเข้ามาเอาคนที่ห้าใคร เซรีนาเวกาครับออกมาแล้วจิวเจอเพดจิวเอาเพดไปนั่งข้างบนโอ้โหโอ้ัวห้อยมาเจ้าหญิงเจ้าหญิงต่อเลยครับยันหน้าีมือมาไปที่ใสโอ้ใส่เอ็กโพเดอร์สุกเหงใส่เซรีนาเจ้าหญิงเวียงเอาเจ้าหญิงโดนจิวเวียงครับเวียงว่าข้างนอก อ๋อเบกกี้กดหนึ่งเลยมันได้ไม่ได้หนึ่งเลยแต่ครึ่งของหนึ่งเบกกี้โรธีบสนามอบมีจิวกับเพดแล้วก็เจ้าหญิงนะใส่หน้าเจอเบกกี้โฟกัสใครก่อนดีโฟกัสข้างในก่อนแล้วกันเบกกี้ใส่หักแขนอ้อาวคนสุดท้ายออกมาแล้วเจ้าของแชมป์ สบายกว่าเพื่อนเลยนะเข้ามาโดนเบกิตตบเลยสบายนักรรอโชคดีนะสไลด์ถีบหน้าแทนแชมป์แทนจัดเลยเป็นนางนางนางตโกงเลยครับแทนจัดสบายนักเหรออยู่ในตู้นานเจ้าหญิงถีบเซจิวเพร็ดเอ้หโคโค ใส่โค้กใส่เซรีนาแมนดีก้กดเบกกี้หนึ่งแต่แค่แหนึ่งวเดียวจิวเวียงเจ้าหญิงออกไปโอ้กัดคู่ไหนวะเนี่ยเยอะจังเยอะจัดเอาเบกกี้ใส่เป็นซิงเกิลวอสตันแคปใส่แมนดี้ครับแมนดี้ยอมรือเปล่าจิวเตะหน้าสันเลยครับโอ้สันจริงๆสันยันจอ โอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มมีความดุเดือดอ้าวจิวทำไรอะ่ะอ้าวจิวจะสเปียร์ครับไม่ได้โดนขัดขวางจิวจับเป็นจับอุ้มแล้วเอาหลังไปโคกลูกกงเพดโดนไปจิวปีนแล้วครับจิวซนแล้วนนครับปีนสูงเลยโดดโดดใส่โอ้ยโดดใส่เพดครับนะ โอ้ยเพชรบอกโดดทำไมจูกกว้ยจอไปเกือบไปทีส่วนขน้างในเจ้าหญิงเจ้าหญิงดัดแขนอยู่เอาจิวกดเพชรเลยหนึ่งสองอยังยังได้แค่สองดีสตัดใส่ซเซรีนาะเบกกี้โดนสายแสลมโดยเจ้าหญิงครับเจ้าหญิงกดเลยหนึ่งสอง สามครับโอ้โหเด็กกี้ออกคนแรกครับกดได้แชมป์ครับนั่นไงครับมาคนแรกมาเป็นสองคนแรกนี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาแบนดี้กดกดเซรีนาได้แค่สองครับเซรีนาทนได้เอายิงใส่โอ้โหเอาหน้าฟาดเพจไปกดเพจแล้วครับของแมนดี้ก็เล่นท้าไม่ตายเซรีน่าเอายิงโอ้เพจยังทนได้ ส่วนแอนดี้โดทิ้งศอกไม่โดนโอ้โห่ดนพื้นเบาเพชเวียงจิ้วเข้าไปในเวทีส well ่วนแอนดี <t <t ้เวียงเซรีน่าเราก็จับเอาไปโขกตู้ซะเลยโอ้ยเจ้าหญิงมาเติบเ้ยเพชจับเป็นดากอนสลิปเปอร์ใส่จิวครับจิวออกเข่าจัดหน้าเลยปล่อยสักทีใหญ่ขาว เอาคิวจัวลมครับนี่มันช็อตในศึกโรยอลัมเบอร์เลยอ่ะวิ่งมาจัวลมตกไปดืด่อๆไม่ถึงเิบเวียอา้าวิวนี่นะโคดไลน์ใส่มาเซลเอาซีนนากดเจ้าหญิงเจ้าหญิงได้แค่สองูอิวเวียงเพจเข้าไปเซยนาใส่ดีทีทีครับโอ้ยกดเลย หนึ่งสองยังเลยกระสองยดีออยังคนแอนดี้ใส่ป็นเน็กเบเกอร์ใส่จิวเรียบร้อยไปเซดีนาดับทีมากด,ดทีบขาคู่ไม่โดนแอนดี้เอาจิวโคกหน้าสัลยกรรมหน้าจิวหน่อยเพดทีบเซดีนาล่วงไป เพดใส่เป็นสะพานโคง้งแมนดี้จะมายุ่งไม่ได้เพดโดดทีขาคู่เลยแมนดี้ถึงกับคานะครับจิวก็คานะครับกายพันสะละจิวสามสี่ลาเพดเตะใส่แมนดี้จะยิงทีขาคู่เซ,ซลินา่าเอา เจ้าหญิงกดได้แค่สอง,เ,งอเ,เอาเจ้าหญิงโซนแล้วครับจังหวะนี้เจ้าหญิงเจ้าหญิงโซนจะได้ส่วนจิวรวบรถเจ้าหญิงโดดใส่อนอนแพ้นอนหลับไปหมดเลยเอาซีน่าเตือนส่วนจิวใสเป็นสลิปโปโฮใส่เพ ไหวไหมแคว้งไม่แคว้งมากแคว้งเอาเพจไม่ไหวครับหลับไปแล้วกับฝันหวานแล้วครับส่วนจิ้วโคตรไลน์สปนดี้ต่อเลยดัยงเดือดเพจเดินงงเงียงงเงี้ยออกเลยส่วนเซรีนาเล่นขี้โกงกดเจ้าหญิงโดยเอาขาเกี่ยวไม่ได้ความขี้โกงใช้ไม่ได้กับเจ้าหญิงหญิงสลับออกไปเลยส่วนแมนดี้ฝืนโคกใส่หน้าเจ้าหญิงกด เอายังได้แค่สองแอนดี้สลมใส่จิวนะครับโอ้เจ้าหญิงต้อนรับด้วยหมัดเลยแอนดี้ใส่จับหน้าฟาดกดด้วยนัดแล้วหนึ่งสองสามครับโอ้โหเจ้าหญิงไม่ไหวครับออกตามไปแล้วครับออกตามเพจดไปเมื่อกี้เลย เหลือสคนครับตอนนี้เหลือจิวเหลือเซรีน่าเหลือแมนดี้ครับมาดูกันสิว่าแมนดี้จะออกกันแชมป์หญิงในทีทีได้หรือเปล่าอ๋อเซรีนาทำอะไรต้นด๋อยๆเลยยังไม่ชนะนะครับตามต่อเตะพับนอกเตะพับนอกเตะจนล้มหืมดูเดือดจิวใส่อะไรเลยจะโคตร้ไ่เอาไม่โดนกัน เซนีนาโดดใส่เป็นดีดทีโอ้ยหัวมงกุนจิ้วไปแล yes. ้วครับหนึ่งสองสามครับโอ้ยเหลือแชมป์หญิงเอเีครับแมนดี้โรดกับเซนีนาเวกาเซรีนาเสริมแรงมาใส่เป็นเฮอริเคนห้หัวโคกโกรดด้วยหืมดูแล้วห สองอยัง,ยงแน่แค่ส,ส<อ>ดูเดือนแล้วแมนดี้เสียบข้อล็อกเอาเป็นท่าไม่ตายครับดอกนี้เรียบร้อยสีหน้าไปหรือเปล่าแมนดี้กดแล้ว,น,ลวนับหนึ่งสองสมครับโอ้โยแมนดีด้รดเป็นดับเบิลแชมป์ครับโอ้ย ชมป์หญิงอเล็กทียังยังไวไลยังไวไลได้นะครับยัยง,ยยงเก่านี่ช็อตใส่ซีรีน,ารน่า,านนอ๋อทำไมโชว์อยู่เส้นเดียว แต่ผู้ประกาศนะครับถ้าได้ยินดีดๆเขาจะบอกว่าได้สอง,สองแชมป์แล้วนะเป็นดับเบิลแชมป์ล้ไ้แชมป์หญิง NXT ที่ชูอยู่แล้วก็แชมป์ g CC ี c ที่ที่เพจถือมาโอ้สุดสุดยอดเลยแมนดี้ดีใจด้วยครับวันนี้ก็จบแล้วลาบก่อนนะครับสวัสดีครับ